สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ วันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ พาชมไฟ Ambient Light ที่วันนี้เราได้มีโอกาสทำและติดตั้งใน Civic FC นะครับ คันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งคันนะครับ จากที่เราเคยได้ติดไปแล้วหลายๆคัน ก็จะพิเศษนิดนึง คันนี้เป็นป้ายแดงครับ ลูกค้าเพิ่งได้รถออกมาไม่กี่วันนี้ครับ แล้วก็ ทำการนัดเข้ามาติดตั้งครับ แต่ก่อนหน้านี้ลูกค้าก็ติดตามพวกเราจากในเพจมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ ลูกค้าบอกชอบใจครับ ผลงานทางด้านนี้ สวยงาม ยังไงก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยครับ ที่ให้โอกาสเรา ได้ดูแลและจัดการให้ในวันนี้ คันนี้ลูกค้าจะเน้นเป็นลวดลายแบบเรียบๆนะครับ ก็ติดตั้งไปหลายจุดหน่อยครับ ก็จะมี ที่คอนโซลหน้า แล้วก็ที่ ประตูสี่บาน แล้วก็ มีเพิ่มเติมตรงตำแหน่งเกียร์ด้วยครับ ก็ดูเก๋ดูมีสไตล์ สวยงาม ไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆลูกค้า ดูสวยเย็นสบายตาครับ ตอนเราถ่ายคลิปตอนนี้มันเป็นกลางวันนะครับ ตอนนี้เวลาใกล้ๆเกือบจะเที่ยงแล้ว มันสว่างมากครับ ก็เลยสีของไฟก็จะดูไม่แจ่มชัดเท่าไหร่ แต่ถ้าเวลาที่เป็นเวลาที่แสงน้อยๆ ยามเย็น หรือตอนค่ำๆนี่ มันจะสวยมากมายเลยครับ สวยแบบเย็นสบายตา ไม่แสบตานะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ การใช้งานนะครับ เวลาใช้งานจริงๆ ปรับเป็นสีเดียวค้างไว้ได้นะครับ ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆ แบบที่เห็นตอนเราถ่ายคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นสีเดียวค้างไว้ก็ได้ แล้วก็เพิ่มแสงลดแสงทุกอย่าง ทำได้ตามใจลูกค้านะครับ ทำง่ายๆนะครับ โดยทำผ่านแอปบนมือถือของตัวเองนะครับ ทุกอย่างลูกค้าควบคุมได้หมดครับ ฝากไว้อีกหนึ่งผลงานสวยๆนะครับสำหรับไฟ Ambient Light ที่วันนี้เราติดตั้งใน Civic FC นะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยแนะนำและบอกต่อให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ ขอบคุณมากๆครับ